อุกกาบาตยักษ์นี้ก็คือคุ้กกี้ชิ้นละ 200 กล่องละพันกว่า มาอเมริกาไม่โดนไม่ได้ เริ่มต้นมายังไงไม่รู้นะ แต่ว่าคุ้กกี้ทรงแบบก้อนๆ ใหญ่ๆ เนื้อ velvet ด้านในมันก็ต้อง Levain นี่แหละ แทบจะมีในทุกเขตในนิวยอร์กลองหน่อยสักชิ้นหนึ่งเป็น black and white choc chip เข้มข้นมาก
อร่อยมาก มันฉ่ำมาก ข้างนอกมันจะกรอบ ด้านในมันจะแบบ dewy นิดนึงอ่ะ
บ้านมาอีก 6 ชิ้นกล่องหนึ่งคือ 32 ดอลแล้วเขามีการเติบโตมาแล้ว 26 ปี พูดเลยว่ากว่าจะกินหมดมหากาพย์เป็นเดือน
รสเลมอน กลิ่นหอม แต่ว่ารสเปรี้ยวจะไม่ได้เยอะเท่ารสหวาน ชอบช็อกโกแลตมากกว่า โว้เข้มข้นอีกแล้ว Caramel coconut chocolate chip มีเนื้อมะพร้าวอยู่ด้านใน dark choc choc chip อันนี้แอบหวานกว่าตัวที่เป็น dark choc เหมือนกันอะ
Choc chip walnut
โว้
ช็อกโกแลตเยิ้มๆด้านในก็ตัดกับความถั่ววอลนัท blue chip choc chip ความ dark ผสมกับความ milk